หิวข้าวแล้วได้ปะเนี่ยพี่น้อง สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ ว่าดำครับ
หิวข้าว สิป่นเห็ดปวกมึงดู เอาเห็ดปวกมาได้ตั้งหลายพี่น้อง ต้มบ่แม่นนิดหน่อยนะ ต้มบักหลายเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นยุบลงมันก็เหลือส่ำนี้ ป่นเห็ดปวกใส่ปลาทูแซ่บๆ เพราะว่าบ่ปิ้งมื้อนี้สิป่น ป่นแข็งๆ เนาะเถอะเนาะ พริกป่นเด้อค่ะ ตำพริกป่นให้ละเอียดก่อนค่ะ ลวกผักเรียบร้อยแล้ว มียอดบักอือกะหล่ำอีหยังแน่ ขั่วหน่อไม้อีกพุ้นน่ะ ได้กินน่ะ ทอดไข่อีกค่ะ
ลง
ปลาทูลงได้ปะเนี่ยค่ะ ลงก่อน ปลาทูสองตัวได้หลายหลาย ตัวใหญ่เนาะ พวกเห็ด พวกเล่น พวกหอม ค่อยใส่นำกัน ใส่ก่อน เห็ดบ่แม่นน้อยๆ เห็ดสามหนึ่ง สามน้อยหนึ่งน่ะพี่น้อง มึงดู ต้มมาละยุบเหลือส่ำนี้ ขอซื้อเพิ่นกินนะค่ะ มันขายดอกบิกีโลละ 400 หรือว่าดอกบาน ดอกบานที่ว่านุ่มๆ น่ะโลละ 300 แต่ว่าสาว่าอันเนี้ยก็ หมวดสาวมวยเฮ็ดถุงละ 50 บาทนะเนาะ พอกิน แต่ว่ามันส่งบ่ได้ดอก สะสมมันน้อยโพด แต่สิลวกจั่งใดบ่แม่น เพราะเป็นชิ้นส่วนมึงแน่น่ะพี่น้อง มึงดูน่ะ มึงดูน่ะ แต่อันหอมหอม เอาน้ำซดไว้จะซดนี่เด้อ ถึงน้ำปลาแดกต้ม น้ำซุปอันหยังก็ น้ำต้มป่นน่ะนะ สัญญา ตับแล้วก็เสียนะ บักเล่นใส่พร้อมกันเลย บักเล่นใส่ลงไปหน่อยนึงค่ะ ผู้ใดมักก็ใส่เด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่บักเล่นน่ะ ใส่ป่นน่ะ แต่ว่าหมวดเสริมมากอันนี้ก็เถอะ ให้มันออกส้มๆ หน่อยนึงเนาะ เห็ดปวกเขาก็บ่ได้ต้มอันตำให้มันมุ่นดอกค่ะ เพิ่นเป็นตอนที่พอเพิ่นลด น้ำลงไปค่ะ เฮ็ดแข็งๆ พี่น้อง แซ่บๆ เฮ็ดแนวกินง่ายเพราะว่าด้วยความลึงมั้งค่ะ อีกอย่างเด้อค่ะ บ้านสาวเฉิ่มด้วยความลึง คันขาดปลาแดกไปล่ะ เอาว่าก็ว่า บ่แม่นว่าคันขาดปลาแดกเนาะ ปลาแดกมันก็มีหลายอยู่ ยี่ห้อแต่ละหลายยี่ห้อ คันบ้านสาวเฉิ่มขาดปลาแดกเจ้าของไปแล้วเนี่ย คือสิอยู่ยากอยู่เนาะแบบเนาะ เฮ็ดแนวกินนี่นะ อีหลีเด้ พวกอาหารลาวเนี่ย พวกอาหารพื้นบ้าน น้ำปลาหน่อยนึงนะค่ะ แป้งนัวกับน้ำปลาแค่นั้นล่ะ นอกนั้นก็แซ่บละ หอมมาลดเป็นบอลแซ่บละ หอมนี่ใส่เป็นหอมต้น หอมป้อม โอ้ย ใส่หอมป้อมก็ได้ หรือว่าใส่ต้นหอมก็ได้เด้อค่ะ ก็ใส่ได้คือกัน แต่ว่ามื้อนี้สาวเฉิ่มใส่หอมป้อม หอมป้อมต้องหลาย เธอเอามาหน่อยก็เลย เอามากินกับก็ได้เนาะ โอ้ย ก็แซ่บนี่ มามามาพี่น้องมาเนี่ยสาวเฉิ่มสิตักแล้ว ตักซ้ำนี่ก้อนบ่ำให้มันคุยมันก็บ่เป็นนอนป่นนะเดี๋ยวนี้เขาใส่ถุงมาให้แม่นำเอาไว้ตักซ้ำนี่พอค่ะ
มาครับ
มาเด้อค่ะมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน กินข้าวนำกันค่ะ ป่นเห็ดปวกแซ่บๆกินโผล่เลยมื้ออื่นเข้าไปเก็บไหม
นะครับ
หิวข้าว ส้มเห็ดข่าค่ะ ซื้อเห็ดข่ามาตั้งแต่ไป ไปยังก่อนไปคำชะโนด ปีนี้สาวเฉิ่มยังไม่ได้ไปอำเภอสังคมอ่ะ พวกอันนั้นก็ เห็ดป่าน่ะเนาะ บ่เป็นเห็ดข่าดิค่ะเห็ดป่า เห็ดดินเห็ดอะไรครับ แซ่บกระดอก
แซ่บดี
อัน มะเขือเฮาก็ลืม เรื่อง สุมขัด พัดใบดอกดี ดอกบานก็คือสิบ่รอดละ ล้างเรียบร้อยแล้วก็แบบ แม่แล้วสิแกงที่น้องไม่สมมติ จิตใจเมื่อนั้น ได้ชิมปะ
เห็นไหม
หรือกินเห็ดข่าจักหน่อยอยู่บ่
บัว
เห็ดข่ารู้สึกกินละกะ ผู้ใดบ่มักเผ็ดแต่ว่ามันกินได้อะ เก็บมากินโลด ต้มน้ำออกเอาเนาะ มันก็บ่เผ็ด แล้วก็เห็ดที่เฮายังบ่เคยกินน่ะ บำแม่นบ่ เห็ดข่าดอกสีออกส้มๆ หน้าน้ำส้มแน่น่ะ มันออกดกๆ น่ะ อันนั้นก็กินได้นี่น่ะ อันนั้นก็กินได้อะ เป็นขอนหน่อไม้คือเลิศมาก กุดกึดกึดมันนะ เวลาเขากินนะ
ยำกึดกึดหมดละ
เอ้า ฉันลืมข้าวดอกกระเจียวมันออกยามใดบ้าง ไปยามมาไปเก็บเห็ดอีกนิดหน่อย
แต่ช่วงนี้มันบ่ค่อยออกแล้ว ถือฝนใหม่ๆ เลย
กระเจี๊ยบบ้านอ่ะ พอแล้วแซ่บหลาย แล้วกินข้าว แต่สำหรับผู้ใดบ่มักกินเห็ดน่ะ ก็ดีอยู่ดอกเนาะ พวกเห็ดป่าเห็ดรวมน่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเป็นห่วง เป็นห่วงเด้อ อีหลี ย่านเพิ่น อัน ผู้เพิ่นไปเก็บไปขายเพิ่นก็มั่นใจว่าเพิ่นเก็บดีหั่นล่ะ แต่ว่ามันก็มีเห็ดพิษน่ะ มันก็มีเห็ดพิษที่ว่าหน้าตาแบบ หน้าตาคล้ายๆกับอันเห็ดกินได้ ยิ่งเห็นข่าวจั่งซี้เนาะ ถือว่าบ่เนาะ ตกใจ
คือเห็ดป่า สาหัสกับเห็ดป่าอยู่เนาะ
ได้เวลามาลงข่าวน่ะ บ่แม่นเห็ดที่ว่าเพิ่นกินเข้าไปแล้วตายเด้ บางเอาเพิ่นก็เอาภาพมาประกอบซื่อๆเนาะ หนึ่ง เห็ดพิษ สอง เห็ดบางชนิดบ่แม่นเห็ดพิษ แต่ว่าเห็ดกินบ่สุกกะเบื่อ ถ้าจะกินเห็ดแล้วให้ปลอดภัยอีหลีก็กินเห็ดเฟืองกับเห็ดนางรมโลดพี่น้อง <laughs> นะ บางเทื่อดอกใหญ่ๆเนี่ยอยู่ตลาด เห็ดเฟืองอะนะคะ แล้วสมบัติ อยากลองซื้อเป็นนึ่งคือจั่งเห็ดป่าเด้ จิ้มแจ่วนี่แซ่บปะ แซ่บเด้ หอมไปอีกแบบนึง มื้อใดก็แซ่บมื้อนั้น ป่นแซ่บปะ
ครับ
เพิ่มเผ็ดปะ
อืม นี่มือกินมันจะปลามึง
คันได้ดอกง่ายแต่ไม่ให้แก้วว่าเห็ดป่น ดอกง่ายๆเขาเสียบไหม้ดีๆแล้วเขาปิ้ง
อืมโดนเลย
จ้ะ อืม อืม
อืม
อย่ามาเออ กินมากับกระดาษ แล้วจะถุง
สอง โอ้แซ่บแฮงครับ
อืม
ขอบคุณเบิด
อืม เห็ดปวกนี่ก็เต้นกันนะค่ะ ขั้นสมกับเบอร์หนึงคือกัน
แซ่บดีเนาะ
อืม
ตัวเห็ดปวก
ไว้ล่างดีๆนะ จังมากันได้ดอกบานๆเท่าๆมา ว่าก็ว่าซะครับพี่น้อง เก็บเห็ดแต่ก็ตั้งสติได้นะ เก็บให้สะอาดมาแตะปุ่นน่ะบ่มีหยังมาต้องเพิ่นล้างง่าย
อันนี้เฝ้าเสียงรถกับเฝ้า
อืม
รถกับเปียดมาจอดจึ๊ก ยุ้มเอายุ้มเอาเว้ย
ทุกคนนั่นแหละคันเก็บเห็ดน่ะบ่มีสติ เพราะว่าเห็ดน่ะมันบ่ได้หลาย เพราะเห็ดมันบ่หลายการแข่งขันมันก็สูงขึ้นเนาะค่ะ เก็บเห็ดมันเป็นชาเลนจ์เด้พี่น้อง คือการแข่งขัน เพราะว่ามันบ่แม่นแค่เฮา
ผู้ใดนี่บุ
ก็คือป่าหนึ่งนี่ โอ้ คนเข้าคนออกอยู่หั่นก็ถือว่าหลายเนาะค่ะ มันก็เลยคือชาเลนจ์ ความท้าทายแล้วก็ม่วนไปในโต จนสมก็เลยมักเนาะค่ะ มักแต่ใดแต่ไร มักแต่น้อยพุ้นเด้ค่ะ ในหูดำนี่ก็ยังไคว่า เราก็เพิ่งมามักตอนที่ว่าได้เมีย พาเฮ็ดพาหา บัดนี้เราก็กลายเป็นมัก ใหม่ๆเราก็บ่รู้คือกันว่าเก็บเห็ดแต่เก็บจั่งใดจั่งซี้ แต่ว่าเราก็อาจจะเคยเก็บตั้งแต่เห็ดขมกับเห็ดปวกแค่นั้นล่ะ ไปเห็ดป่าเห็ดดอนจั่งซี้แล้วซาดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ อิ่มหนำสำราญดี เรียบร้อยกับเมนูอาหารพื้นบ้านเฮาง่ายๆ
สมใจ สมใจ
วัตถุดิบที่เฮาไปหามาเองเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเห็ดปวก หน่อหมอก หน่อไม้ เฮาก็มาปรุงเป็นอาหารแซ่บๆนัวๆให้พี่น้องได้อยู่ได้กินนำกันเนาะค่ะ ได้รับชมนำกันทุกมื้อทุกเว็นนี่ล่ะ สำหรับบ้านสาวเฉิ่ม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เฉิ่มฮักพี่น้องนะคะ